สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะพาทุกคนไปพบกับภาควิชาทันตสาธารณสุขกันค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือห้องเรียนของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 หรือว่านิสิตชั้นปีที่ 1 นะคะ ในการที่เราจะขึ้นตึกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าลำลองก่อนนะคะ หรือว่ารองเท้าที่เราไว้ใส่บนตึกค่ะ แล้วอย่างที่รู้กันดีนะคะว่าในห้องเรียนก็จะมีกฎระเบียบต่างๆ ซึ่ง กฎระเบียบต่างๆของเราเนี่ยจะติดไว้ตามผนังค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ เก้าอี้ถูกจัดแบ่งอย่างละครึ่งๆ เว้นตรงกลางไว้ให้เพื่อมีทางเดินนะคะ สำหรับในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีอาจารย์ใหญ่ที่เป็น อาจารย์ใหญ่จริงๆค่ะ ไม่ใช่โครงกระดูกที่อย่างที่ทุกคนคิด ก็เวลาจะเข้าเรียนเนี่ยเราก็ควรนำพวงมาลัยมาไหว้นะคะ ทุกๆสัปดาห์ค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่อยู่บนตึกชั้น 4 ของอาคารทันตะนะคะสำหรับห้องนี้นะคะเราจะเรียกว่าห้องสโนปหรือว่าห้องที่เราใช้เรียนวิชาของสถาบันค่ะ ซึ่งก็คือวิชาเราคือสปชค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้ห้องนี้นะคะในการทำพิธีสำคัญต่างๆ หรือว่ากิจกรรมที่สำคัญต่างๆนะคะ เช่น พิธีไหว้ครูค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องคลินิกทันตกรรมนะคะ ที่อยู่ชั้นล่างสุดของตึกทันตะค่ะ โดยนิสิตนักศึกษานะคะ จะได้เรียนในห้องนี้ในชั้นปีที่ 3 หรือว่าชั้นปีที่ 4 ค่ะ โดยชั้นปีที่ 3 นะคะ นิสิตนักศึกษานะคะจะจับคู่กันแล้วก็ผลัดกันฝึกทำหัตถการกับคู่ของตนเองนะคะ และในชั้นปีที่ 4 นะคะ ก็จะทำหัตถการกับคนไข้หรือว่าน้องๆเด็กๆค่ะ
ค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องเรียนของนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะมีอุปกรณ์ครบครันในการเรียนการสอนนะคะ คอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ ไมโครโฟนนะคะ แล้วก็โต๊ะเรียนสำหรับนิสิตทุกคนค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ ก่อนออกจากห้องให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ปิดแอร์ปิดไฟค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องเรียนของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งอยู่ในตึกทันตะชั้นที่ 2 นะคะ ค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ครบครันที่ใช้ในการสอนค่ะ เช่น ไมโครโฟน โปรเจคเตอร์ คอมพิวเตอร์ และโต๊ะเรียนสำหรับนักศึกษาค่ะ ค่ะ และก่อนออกจากห้องนะคะ ให้ปิดไฟ ปิดแอร์ให้ครบทุกครั้งค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนั่นเองค่ะ ที่นิสิตนักศึกษาทันตแพทย์นะคะ จะมาใช้ในการทดลองแลบต่างๆ และก็เรียนรู้นอกเหนือจากในห้องเรียนนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของห้องแลบค่ะ ค่ะ แล้วก็มีส่วนของอุปกรณ์ครบครันนะคะ ที่ใช้ในการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
날 싫어해 하는 거란 후부터 샘솟던 의욕이 다시 들고 설렜던 내 맘도 끝이겠구나 했는데 또다시 슬슬
다가가도 될까? 바라보는 것조차 싫어할까? 봐 나 몰래 뒤에서 긍긍전전해.
점점 해가 지면 달빛 정전해. 용기가 나 내 맘에 전부 전해.
하지만 그녀와 내 사이가
เราจะไปพบกับรุ่นพี่ปี 4 กันนะคะ ให้พี่ๆนะคะช่วยแนะนำรายละเอียดวิชาที่เราจำเป็นจะต้องเรียนในภาควิชาทันตสาธารณสุขกันค่ะ เราไปพบกับรุ่นพี่กันเลยดีกว่าค่ะ
매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받지 않으니
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับรุ่นพี่ปี 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นะคะ ชื่อนางสาวชนิการนิมาลานะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋มอิ๋มนะคะ ปัจจุบันนะคะเรียนอยู่ทันตะปีที่4ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่นะคะ ช่วยอธิบายรายวิชาที่จำเป็นจะต้องเรียนในภาควิชาทันตสาธารณสุขให้พี่ค่ะ
ก็สำหรับภาควิชาทันตะสาธารณสุขนะคะ ชั้นปีหนึ่งเนี่ยถ้าน้องๆเข้ามาปีหนึ่งอ่ะน้องๆก็ได้เรียนการเป็นการปรับพื้นฐานก่อนเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไปที่น้องๆเคยเรียนในช่วงมปลายอะค่ะก็จะเป็นพวกวิชาภาษาไทยคณิตวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีทั่วไปเลยค่ะ เป็นการปรับพื้นฐานส่วนปีสองเนี่ยเราก็จะ ดึงเข้ามาในหลักสูตรของเรามากยิ่งขึ้นก็จะเป็นเกี่ยวกับทันตกรรมป้องกัน พวกชีวโมเลกุลต่างๆแล้วก็จะมีพวกวิชาเสริมที่น้องๆก็ต้องเลือกอะค่ะอย่างเช่นรุ่นพี่เนี่ยก็จะมีวิชาความงามแล้วก็วิชาเต้นลีลาศน้องๆก็สามารถเลือกได้ตามความชอบเป็นการแบบว่า จูนให้ติดกันมากกว่าระหว่างเพื่อนๆส่วนปีสามเนี่ยอันนี้เราก็จะมาลงลึกขึ้นแล้วเริ่มทำฟันมากขึ้นเริ่มเกี่ยวกับทันตกรรมมากขึ้นก็จะเป็นวิชาโอเปอร์ซึ่งวิชาโอเปอร์เนี่ยเราก็จะได้ใช้เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์จริงๆในการทำฟันนะคะ แล้วก็จะเป็นวิชาพวก ทันตกรรม ทันตกรรมป้องกันแล้วก็ วิชา diag วิชา diag เนี่ยน้องๆก็จะได้รู้เกี่ยวกับ การวิจัยโรคของช่องปากอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ยากมากสำหรับพี่นะ
ค่ะ
ส่วน ปีสามเทอมสองเนี่ยน้องๆก็จะเริ่มลงคลินิกกันมากขึ้นแล้วคลินิกเนี่ยก็คือทำกับผู้ป่วยจริงๆเลยให้เราได้แบบวินิจฉัยจริงๆได้ลองใช้อุปกรณ์จริงๆ
ค่ะ
ส่วนปีสี่เนี่ย เราก็จะ ลงคลินิกเหมือนกันแต่ว่าเป็นคลินิกที่แบบ advance มากขึ้นปีสี่เนี่ยอาจารย์ก็จะดูเราน้อยลงแล้วเพราะว่าเหมือนเราแบบว่ามีประสบการณ์มาจากปีสามแล้วแต่ว่ามันก็จะมีความยากในเรื่องของเคสรักษาฟันที่มันแบบว่ามีความ advance แล้วก็แบบว่าซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดวิชาที่เราจะต้องเรียนนะคะ ในภาควิชาทันตสาธารณสุขค่ะ และหลังจากนี้นะคะจะขอฝากพี่ๆค่ะ ช่วยแนะนำน้องๆที่สนใจอยากเข้ามาเรียนหน่อยค่ะ
ก็นะคะสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียน ภาควิชาสาขาเรานะคะทันตสาธารณสุขนะคะก็ มาได้ค่ะน้องๆก็เตรียมใจมานิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเลยค่ะมันก็จะมีความยากง่ายต่างกับสาขาอื่นๆแต่ว่าเรียนที่เนี่ยเราก็จะ ด้วยความที่วิทยาลัยค่ะมันไม่ได้ใหญ่มากเราก็จะมีความเป็นแบบว่าพี่น้องสนิทกันสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าน้องคนไหนสนใจก็มาได้นะคะพวกพี่ๆก็รออยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ จบสาขานี้ทำงานอะไรนะคะ ทำงานในห้องทันตกรรม ทำหน้าที่ส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปาก และรักษาทางทันตกรรมเบื้องต้น เช่น ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน เคลือบหลุมร่องฟัน เคลือบฟลูออไรด์ เราจัดการสุขภาพช่องปากของประชาชน โอกาสทำงานในกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในตำแหน่งนักวิชาการทันตสาธารณสุข และยังสามารถปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ในด้านสาธารณสุขค่ะ
ส่วนใครนะคะที่สนใจแนวทางในการศึกษาต่อคณะทันตแพทย์ จะเรียกว่าทันตแพทย์ New Track ใช้เวลาเรียนประมาณ 5 ปีค่ะ ส่วนเกณฑ์ในการรับจะต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.5 และมีระดับคะแนนพื้นฐานในทางวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในแต่ละรายวิชาที่ศึกษามาทั้งหมดจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า C ค่ะ ส่วนชื่อโครงการจะเป็นโครงการรับตรงจากผู้สำเร็จการศึกษาในปริญญาตรีสาขาอื่นค่ะ มหาวิทยาลัยที่รับสมัครก็จะมีม.ธรรมศาสตร์ ม.นเรศวร และม.สุรนารีค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะศึกษาต่อก็สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니 Give love, give love. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니 Love, give love, give love.
ในส่วนของโรงอาหารนะคะ ก็จะอยู่ที่อาคาร 8 ชั้นที่ 1 ค่ะ เราเข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็จะเจอร้านอาหารให้เลือกมากมาย ส่วนจะมีอะไรนั้นไปฟังกันค่ะ
ก็จะมีข้าว ข้าวราดแกง อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว รวมไปถึงเครื่องดื่มและขนมหวานให้เลือกสรรอีกมากมายเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การแนะนำโรงอาหารของเราก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว เชิญไปพบกับสถานที่ต่อไปเลยค่ะ
You don't understand 난 너를 좋아한다고
และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ โดยนิสิตสามารถมาใช้งานได้ภายในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ ยกเว้นวันหยุดราชการค่ะ
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도
และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตำหนักพระพุทธโสธรซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาลัย โดยนิสิตสามารถมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตได้ค่ะ
잘못한 것도 없는데 왜 무작정 싫어하고 보는 너? Why can't you understand me? 난 너를 좋아한다고.
และนี่ก็คือห้องสมุดประจำวิทยาลัยนะคะ โดยนิสิตนักศึกษาสามารถมานั่งอ่านหนังสือได้ที่นี่ มีหนังสือมากมายหลายหมวดหมู่ให้เลือกอ่าน มีที่นั่งหลายที่สำหรับรองรับนิสิตทุกคนค่ะ
ใครสนใจเข้าศึกษาเรียนต่อที่นี่ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니.